ครับ สวัสดีครับ วัยรุ่นทำนา <laughs> เติ้นโลกแตกเป็นผู้จัด เบิ่งเขามาแก่หน้าครับ <laughs> จะได้สำไรบ่ได้จะได้แก่เลยเจ้าของหน้าว่าคู่น้อย <laughs> เพิ่มเติมมาอีกจักหน้อย ก็ดูดี วันนี้มาแก่แล้วมาเอากกไม้ออกพร้อม ตัวบักใหญ่อยู่นี่ พูนอาญะอยู่คู่พูน จังได้ออกได้สันนิแล้วนี่ <laughs> ล่มเทียนึงแล้ว คู่จะกินหน่อย ได้เสริมมันมาจักหน่อย พอเจ้าของหน้าคนดูดีจักหน่อย กำลังแก้ แก้จังได้บ่แก้จังได้ก็นำมาพุ่นละยังสิให้จัก <laughs> อ่า เดี๋ยวพาไปเบิ่งกกไม้ แกเฟื่อนไปกลับขึ้นมาเหลียตะต่อเหลียตะกันบ่วงนี่สมแล้ว กกขามใหญ่ เฮ็ดแตะเฟื่อนกองเอาเนาะ บัดนี้ จังได้จังพุ่นน่ะอาญาอยู่พุ่น ตัวขามมันตัวหน่อยจังได้เอาขึ้นมาได้สันเดะเดี๋ยวนี้ โอ้เป็นตะเงินตะงอ แต่ว่าขันคนอยู่นำบ่ใครขึ้นดีแต่ว่าขัน เผลอข้าวเดียวงัดขึ้นมาไว้จังได๋บ่ ท่วมหัวพอดี อ่ะ อ่ะนี่แหละโซไต กำลังสิมาเฟื่อนเที่ยวที่สอง เป็นคู่ไหม แต่สิดีบ่ดีก็แล้วแต่ เจ้าของหน้า <laughs> หมดสัญญาแล้วบัด หมดสัญญาก็แม่นบ่หมดก็แม่นคันบ่ได้ก็แก้อีกจนได้ เออ กำลังเวินเวอเวินเวอมาก เอา พอที่เฮ็ดให้มันถือใจคนเรามันสิถือใจบ่ เตรียมดิน สิมาปั้นคู่นี้ ผู้ที่สิรับน้ำ ได้ฮอดเฟื่อนได้ฮอดไม้หมูมาไถนาก็ได้ กำลังสิเริ่มปั้นแล้ว ดินแห้งแหน่จักหน่อยก็สิบ่ได้ดีปานใด ปั้นคู่เดียนปั้นไปหลายก็บ่ได้ ปั้นพอถึงกับเจ้าของนาก็ให้เอาไป ปั้นไปหลายก็จะทั้งตรงข้ามก็ยากอีกโอ้หลายแนว <laughs> แดดบ่แดดก็บักเท่าใดบ่เดียวนี่องศา แดดกำลังเที่ยงกำลังบ่าย จักหน่อยก็เสียแล้วผู้ไทย ตอนนี้ก็พ่อเฮ็ดอยู่ดอก ไปคอยเฮ็ดไปซะละจังใด หากินไปทางนี้ วัยรุ่น ทำนาย้อมผมเตรียมที่สิไปเรียกทหารวันที่เก้า <laughs> ขุนใส่ร้อยโคโลประมาณร้อยยี่สิบ เป็นคิดว่ามันสิพันเกณฑ์ทหารซะแล้วสิบ่ได้จับ รอดเข่ง จะสิรอดบ่รอดแล้วอย่างนั้นก็สิเหลียเข่ง <laughs> รถใหญ่ก็บ่เป็นใหญ่ ผู้ขับใหญ่ก็เลยสมดุลกัน ไป ไถหน้าตัวแดงแทนที่สิจ่อยมีแต่อ้วน อ่าคน รุดเข้าไป <laughs>